โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ Minecraft อีกแล้วนะครับผม ซึ่งอันนี้อยู่ในแมปของ เอ่อ ส Skyblock นั่นเองนะ ผมซึ่งเดี๋ยวมาอันดับแรกเลยนะ ก็มาถ่าย Minecraft บ้างนะ โอเคนี่ลง Texture Pack ด้วย เดี๋ยวเขาทำไงวะไอ้นั่นอะ อ่ะ โอเค ทุบน้ำแข็ง โอเคครับ สุดยอด สุดยอด โซแซน เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเชีย ยังไม่ตัดไม้เลยบ้าเอ้ย เอ้ย ชีพพาย เพิ่มเสียงก่อน คือถ้าเกิดปรับไกลนี่ เดี๋ยว เขาบอกมันจะมีเกาะอื่นด้วยนะ เท่าที่ดูมาแต่ยังมองไม่เห็นเลย โอเคปรับไปก่อนแล้วกัน ซึ่งไม้ไปหมดแล้ว เออ ชิบหาย ไม้ผมนี่ไปหมดเกลี้ยง โต๊ะค้าก่อนเลยอันดับแรก อืม เยี่ยม ที่ขุดหินครับ ขาดไม่ได้ เอ้ย ไม่ได้เล่นนาน งง งง โอ้ เวรกรรม เดี๋ยวเดี๋ยว มีอะไรให้อีก เอามาร์รูม เฮ้ย เอามาร์รูมมาทำไมวะ ผมทำฟาร์มก่อนเลยแล้วกันนะ อืม อ่า เยี่ยม เยี่ยมสุดๆ ไอ้นี้ถ้าเกิดมันเน่านี่ เฮ้ย What the fuck อ๋อ ทำผิดแล้วมันต้องวางตรงนี้แน่เลยวะ โอ้ผมทำผิดตั้งแต่แรกเลยวะ อ่ะ โอเคครับ ขอ ขอเสกแล้วกันนะ จริงๆ ขอเปลี่ยนโหมดแป๊บหนึ่ง คืออันนี้ไม่รู้ ไม่ได้เล่นนาน อืม ถ้าเกิดเราขุดตรงนี้ อ๋อ ครับ
นะ คือมันผิด มันผิดจริงๆนะนี่ โอเค
อู้อู้อู้ no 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 โอเคมากันต่อเมื่อกี้ขออภัย โอ้ย เล่นไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเรา เฮ้ย อู้อู้โดนโดน ยังทันอยู่นะ อืม คือเดี๋ยวต้องสร้างใหม่นะ อืม สร้างใหม่อีกเปลืองของ เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย อืม ผมต้องยืนขุดตรงนี้สินะ โอเคเอาไว้ก่อน อืม สองก้อน มาก่อนนะ โอ้ย ไม่ขุดไม่ได้ อ้า เอาว่า อ้าย เกือบตกแล้วกู โอเค อืม อ่า ได้อยู่ จับ คือโบนี่ พัมคินก็มี เอ่อ ทีนั้นก็หายอีก เอาปลูก พัมคินแล้วกัน อ่า เดี๋ยวแม่ง เอาชิบหายแล้วปลูกไปแล้ว เออ นะเจริญ แคคตัสก็ขอปลูกไว้นะ ส่วนนี้ เอาแซนมาด้วย อืม อืม อู้อู้อู้ ไม้หมดครับ อืม ตกไปข้างล่างอีก คือที่แม่งก็มีอยู่แค่นี้แหละ เออนะ ซึ่งตอนแรกอาจจะไม่รู้เรื่องนะ ต่อไปอาจจะมีแบบเข้มข้น เป็นนมข้นทุย หาต้นอ่อนกัน อ่า ได้ละ ปลูกไว้ อู้อู้มาเต็มมาเต็ม นะ กดชิปตลอดนะเนี่ย เดี๋ยวตก ตุกเกือบ อ่า ปลูกตรงนี้หนึ่งต้น แล้วก็ปลูกติดกันมันน่าจะ โอ้ นะฮะ ซึ่งที่เว็บที่โหลดมานี่เขาบอกว่ามีเกาะอื่นด้วยหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ นะ โอเค เราก็นี่ก่อนเลย ที่ขุดหิน หนึ่งดาบ อ่า ที่เหลือเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวตาย เฮ้ย ชูก้า ชูก้านี่ เราจะลงตรงไหนดีวะ อ่ะ ขอบขอบแล้วกัน นะ อู้ what the heck เออ เมื่อกี้ขออภัยครับ อาจจะเปิดไอ้นี้เยอะไปหน่อย ก็คือ รู้สึกว่าผมน่าจะเคยเล่นมาแล้ว นะ คือตอนนั้นเข้ามาลองเล่นเฉยๆแล้ว มันตกลงไปตายแล้วก็ไปเซฟอยู่ตรงนั้นซะงั้น เออ ชิบหายแล้วไง แล้วผมก็ต้องคราฟใหม่หมด ซึ่งจะเปิดไอ้ game room ก็เปิดไม่ได้ อืม ลืมอีก จะพยายามไม่ตกนะฮะ ขอ ขอเดินหน่อยแล้วกัน ไอ้จ้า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  อืม ซึ่งตรงนี้เป็นแซนนะ อ่ะ เอามาสักอัน ชูการ์เคนมันปลูกติดกับอะไรไม่ได้ด้วย อ้าว อ่า ได้อยู่ นะ ช่วงนี้แล้วก็ขุดหินเพลิน อืม อู้อู้อู้ช่วงนี้จะเซฟแล้ว ระวังตัวขึ้น มัน มันเล่นยากมาก อ่ะ กระโดดเกือบตก โอ้ what the shape เกือบไปเหยียบต้นในนั้น โอ้ no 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 เออเออ เยี่ยมเยี่ยม ตัดคลิปเพลินเลยตู โอเคครับมืดแล้วไอ้สติงนี่เขาน่าจะให้มา save ใช่ใช่ มา save คือเอามาทำเตียงนานพอดีเลย ผมจะได้แบบ อืม ตายแล้วไปเกิดใกล้ๆที่ที่เราอยู่ เอา โอเค ซึ่งขอทำดาบก่อนแล้วกัน อืม ผมต้องไปนอนข้างบนนะ นอนแถวนี้ตายหมด อ้าว มืดเลย โอเคครับ จะได้ป้องกันความปลอดภัยของเรา เดี๋ยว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 จะนอนตรงไหนดีวะ ตรงนี้แม่งก็นะ โอ้ เราก็มีนี่นี่ว่ะ อืม ขอต่อเป็นห้องเลยแล้วกัน อ่ะ เราพยังรู้นี้ชิบหายเลย อ่ะ ไม่ ไม่น่าจะตกหรอก โอเค จะได้เซฟด้วย อืม โอ้โอ้โอ้มึนมึน รู้สึกว่าโบนผมนี่จะหายไปแล้ว อ่านชัดเลย โอ้ เก็บมา โอเค โอ้โอ้โอ้ อืม เกือบ อ้า เออเออเออ โอเคฮะ ได้อยู่ ได้อยู่ อืม สักยี่สิบอันแล้วกัน โอเค พอละ ทำที่ตัดไม้สักอันก่อน ที่เหลือก็เอามาขยายถิ่นฐานนะ แน่นอนนะ แบบนี้ต้องขยาย อืม ขยายทุกระเบียบนิ้ว <coughs> โอเค มองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย ต้นไม้ไม่ไม่น่าจะเกิดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำอะไรต่อดีวะ ขุดหินต่อฮะ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอเค อืม พอละ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง โอเคครับผม ผมว่าน่าจะ น่าจะ เอ้ย ชิป กูตายอีก กูตายอีก นั่นแหละครับ part นี้อาจจะเปิด game mode เยอะหน่อย คือแม่งตายหาตายแหลกกันเลยทีเดียวนะ โอเคครับ เดี๋ยว part หน้าดีกว่าครับ เดี๋ยว part หน้าผมจะต้อง safety กว่านี้นะ โอเค เดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับผมสำหรับ part นี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย